สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้าน Ringer Hut สาขาเกตเวย์เอกมัย แห่งนี้ครับที่นี่เป็นหนึ่งใน สาม สาขาของร้านอาหารประเภทเส้นต้นตำรับแห่งเมืองนางาซากิ มีสาขากว่า เจ็ดร้อย สาขาในญี่ปุ่นเลยนะครับ นั่นเป็นเพราะสูตรที่คิดค้นและสืบทอดมายาวนานถึง ห้าสิบสี่ ปี ตามมาด้วยวัตถุดิบที่คัดสรรเป็นพิเศษ ส่งตรงจากโรงงานในประเทศญี่ปุ่น จึงได้รสชาติและมาตรฐานเดียวกัน โดยเฉพาะเมนูนางาซากิจำปง ที่ตัวเส้นจำปงเหนียวนุ่มหนึบ น้ำซุปและกะหล่ำปลีนำเข้าจากญี่ปุ่น อร่อยเลิศและดีต่อสุขภาพครับ เรียกว่าไม่ต้องบินไกลไปญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่วันนี้ Ringer Hut สาขาเกตเวย์เอกมัย ก็ยังมีเมนูเด็ดต้นตำรับจากญี่ปุ่น มารอต้อนรับแฟนๆรายการ และกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพี่พันธ์อีกมากมาย จะมีอะไรบ้าง เราตามคุณหรีดไปกันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่กับ Operation Manager Ringer Hut คุณพิสิทธิ์วงชัยเวชคุณท็อปขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณท็อปขาของเราอะไรเด่นพิเศษคะ
นางาซากิจัมปงนะครับ เป็นการนำผักไปผัดเส้นก็คือจะเป็นลักษณะของสไตล์ของญี่ปุ่น น้ำซุปก็คือจะนำเข้าจากญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน ไม่มีส่วนผสมของไข่ เวลาทานเนี่ยจะได้ texture มีความเหนียวนุ่มแล้วก็หนึบ ส่วนกะหล่ำปีก็คือนำเข้าจากญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน ก็จะมีความหวานกรอบ
เมนูที่สอง
ตัวนี้จะเรียกว่านางาซากิซาราอุด้งนะครับผมก็คือว่าเส้นกรอบเราจะไม่เหม็นน้ำมันไม่หืนน้ำมันทานกับตัวมัสตาร์ดซึ่งทำให้หนึ่งจานเนี่ยได้รสชาติสองสไตล์ถ้าทานกับมัสตาร์ดก็จะได้ความแบบหอมๆเผ็ดร้อนหน่อยนึงถ้าเกิดไม่ทานกับมัสตาร์ดก็จะเป็นรสชาติแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
standard ดั้งเดิมนุ่มๆ
ค่ะ
ครับผม
ต่อไปอีกหนึ่งจานอะไรจ๊ะ
เกี๊ยวซ่าก็คือจะเป็น signature เหมือนกันก็คือแป้งบางกรอบ
อืม
ไส้แน่นนะครับ กัดไปก็คือจุยซี่ทานกับตัวยูสุป้ายบนเกี๊ยวซ่านิดนึงนะครับ เพื่อดึงรสชาติออกมา
มาถึงข้าวกันบ้างจ้ะ
ข้าวไก่เทริยากิด้งนะครับจะเป็นไก่ส่วนสะโพกนะครับ แล้วก็ซอสเนี่ยเทริยากิเป็นซอสของทางร้านนะครับเวลาเราทำเนี่ยจะเป็นการเคี่ยวน้ำตาลมิรินให้มีความเหนียว
ค่ะ
แล้วซอสก็คือจะเข้ารสชาติของไก่มากยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ Ringer Hut มีกี่สาขาคะท็อป
ตอนนี้มีอยู่ สาม สาขาครับ มีที่เควิเลสสุขุมวิท ยี่สิบหก เกตเวย์เอกมัย แล้วก็ศรีราชาครับผม โทรศัพท์สั่งได้เป็น Delivery ครับ แต่ว่าจะเป็นในลักษณะของ Food Panda กับบริษัทไมโดเป็น partner ของเรานะครับ
ค่ะหรีดการันตีความอร่อยเริ่มกันตั้งแต่นางาซากิจัมปงเกี๊ยวซ่าให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Ringer Hut สาขาเกตเวย์เอกมัย ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทร้านอยู่ภายในศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัย ชั้น G โซนด้านหน้า ใกล้สเวนเซ่นครับอาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพี่พันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูข้าวหน้าไก่เทริยากิด้งกับร้าน Ringer Hut สาขาเกตเวย์เอกมัยค่ะ ใช้ไก่ต้องเป็นส่วนสะโพกเท่านั้น ต้องมีหนังไก่ติดมาด้วย กริลปั๊บกรอบเป็นสีเหลืองเลย หลังจากนั้นกลับด้าน ต่อจนกระทั่งอีกด้านหนึ่งให้สุก ใส่ซอสเทริยากิ เคี่ยวจนกระทั่งซอสนั้นแห้งพอประมาณ วางบนหน้าข้าว ใส่ซอสเทริยากิ ราดบนหน้าข้าวสวย แล้วโรยด้วยต้นหอมซอย เพียงแค่นี้ข้าวหน้าไก่เทริยากิด้งที่อร่อยเลิศค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ